รู้ไหมทุกคน งานวิจัยบอกว่าคนที่ดูแลพ่อแม่ดีๆ จะมีความสุขในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่ดูแล วันแม่ปีนี้เราเลยมีไอเดีย Innovation ดูแลแม่แบบคนยุคใหม่มาฝาก ไม่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ทำได้ เมื่อก่อนนะแม่เราชอบบ่นปวดหลัง เพราะต้องก้มๆเงยๆทำงานบ้าน เราเลยจัดเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะให้แม่ไปเลย ตัวนี้ฉลาดมากก หลบหลีกเฟอร์นิเจอร์เองได้หมดจด แม่ไม่ต้องออกแรง แถมสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วย ใครอยากให้แม่สบายเหมือนกัน กดไลค์ให้หน่อยนะ แล้วก็แม่เราเป็นสายสุขภาพ รักการกินวิตามินมาก แต่บางทีก็ลืมกิน เราเลยหาตลับยาอัจฉริยะที่ตั้งเวลาเตือนได้ แถมยังแจ้งเตือนเราได้ด้วยว่าแม่กินยาหรือยัง สบายใจหายห่วงไปเลย เห็นไหมทุกคน Innovation ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เราใส่ใจสังเกตว่าแม่เราต้องการอะไร แล้วหาสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้แม่ได้ แค่นี้แม่ก็แฮปปี้แล้ว วันแม่ปีนี้ลองเอาไอเดียเราไปปรับใช้กันดูนะ แล้วมาแชร์ให้ฟังบ้างว่าทุกคนดูแลแม่ยังไงบ้าง อย่ารอช้า ส่งต่อความรักและความห่วงใยให้คุณแม่วันนี้ แม่คุณต้องยิ้มแก้มปริแน่นอน